สวัสดีค่ะ ทนายความประชาชน ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ช.ป.ท. ไฟแนนซ์ยึดรถไปแล้ว และขายได้แล้ว ราคาต่ำกว่าหนี้ค่าเช่าซื้อ ไฟแนนซ์จะมาฟ้องเรียกร้องส่วนต่างที่ขายขาดทุนจากผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันได้หรือไม่อย่างไร หรือผู้เช่าซื้อและผู้ค้ำประกันจะต้องรับผิดชอบค่าส่วนต่างนั้นให้แก่ไฟแนนซ์หรือไม่อย่างไร เมื่อท่านมีปัญหา คิดไม่ออกบอกไม่ถูก มืดแปดด้าน ไม่รู้จะไปทางไหน ปรึกษาใครก็ไม่ได้ ไร้ที่พึ่ง เราพร้อมจะให้ความช่วยเหลือให้คำปรึกษาทั้งปัญหาด้านข้อกฎหมาย ปัญหาด้านคดีความที่ท่านได้รับความเดือดร้อนและเสียหายจากการกระทำโดยไม่ชอบกฎหมายไม่เป็นธรรม ทนายความประชาชนให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรหรือแอดไลน์ได้ที่ 089 214 2456 และสามารถโหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน ทนายประชาชน ของชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ